ครับ สวัสดีครับทุกคน วันพาทุกคนมาดูแปลงที่เราได้ทดลอง อาตัวจุลินทรีย์ย่อยสลายวัชพืชนะครับ Two พาวเวอร์ ที่บ้านเมืองนะนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กัน นะครับ ผมจะพามาดูตรงจุดแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันว่า ตรงจุดที่เราได้ทดลองหญ้าที่มันเป็นหญ้าใหญ่นะครับหญ้าต้นต้นใหญ่ที่เราได้ฉีดกันไว้เมื่อ วันก่อนนะครับ นะครับ ก็หลายวันมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาเพราะว่าฝนมันตกครับ ก็เลยเข้ามาไม่ได้ วันนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับ ผลงานของเรานะครับออยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ทุกคนลองดูได้เลยครับ
Wow.
นี่ฮะ นี่เป็นบริเวณที่เราฉีดไว้นะครับ หญ้าเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ก็จะ ตายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้เราไม่ได้ฉีดกันนะครับขนาดหญ้าต้นใหญ่นะครับ ไม่เหลือเลยครับ นี่ฮะ แล้วเราก็จะพาทุกคนไปดู ในหญ้าที่เป็นหญ้าปากควายครับ ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ หญ้าปากควายที่เราฉีดไว้ นี่ครับ ไม่เหลือครับเห็นไหมฮะ ตายหมดเลย นี่เป็นหญ้าแก่นะครับ นี่ฮะ ตายหมดเลยครับ โอเคจะพามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ไม่เหลือครับเห็นไหม เรียบร้อยครับหญ้าปากควาย นี่ฮะดูดอกครับแห้งไม่เหลือครับนี่ก็คือเป็นหญ้าที่ต้นที่มันใหญ่นะครับ อ่าโอเค ต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปดูอ่าแปลงที่เราฉีด วันนั้นนะครับเป็นหญ้าผักปลาบนะครับ แต่หญ้าผักปลาบไม่เหลือแล้วนะครับตรงนี้นะฮะยุบไปหมดละ นะครับ ยุบไปหมดแล้วก็จะเหลือแต่หญ้าที่มันขึ้นมาใหม่เป็นหญ้า เป็นผักกาดนกครับเดี๋ยวก็จะต้องได้ซ้ำอีกทีนึงเพราะว่าถ้าหากว่า มันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะซ้ำได้นะครับอ่ะเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับที่เราฉีดไว้นะครับอ่าตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ อ่าเราฉีดไว้ซึ่ง อ่า จะเห็นได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ย หญ้าเละเลยนะครับเห็นไหมฮะ เละเลย นี่ฮะไม่เหลือ
Wow.
นะครับ เละและราบไปเลยนะครับจากวันนั้นเนี่ยก็คือ หญ้าผักปราบเต็มไปเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเหลือแต่ผืนดินครับเห็นไหมฮะมาดูส้มครับไม่เป็นไรเลยนะครับใบส้มนะครับไม่มีความเสียหายนะครับใดๆที่เกิดขึ้น ครับ ครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ Two Power จุลินทรีย์ย่อยสลายวัชพืช ใช้ดีจริงนะครับ ใช้ดีจริงเป็นแปลงสวนส้มนะครับ ที่อยู่บ้านเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งผมได้มาทำการทดลอง และวันนี้เราได้มาติดตามผลนะครับ ประมาณ สิบ วันครับ สิบ วัน ซึ่งฝนมันตกผมไม่สามารถที่จะมาติดตามผลได้ แต่วันนี้ผมมาละนะครับจริงไหมนะครับ วันนี้เราเห็นแล้วตายจริงๆครับ ตายแล้วก็ยุบลงไปเลยนะครับ จุลินทรีย์ก็ทำงานย่อยสลาย ถ้ายิ่งฝนตกนะครับ จุลินทรีย์ย่อยสลายยิ่งทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ จุลินทรีย์ย่อยสลายวัชพืช Two Power นะครับ ทดลองใช้กันได้เลยครับ เยี่ยมมาก